เปิดภาพลับ มินพีชญา สมัยเรียนเมืองนอกงานนี้มีช็อกตาค้าง สวยเสน่ห์แพรวพราวสุดๆ สำหรับนางเอกสาวมินพีชญา วัฒนมนตรี ที่ตอนนี้ผันตัวรับงานอิสระเต็มตัว หลังจากโบกมือลากับวิกหมอชิตช่องเจ็ด เรื่องงานยังปังไม่หยุดแต่เรื่องรักกับหวานใจไฮโซโอ๊ตพิทักษ์ส่อแววสะดุด หลังจากที่ไร้โมเมนต์คู่นานหลายเดือน ซ้ำฝ่ายหญิงยังเพ้อคล้ายกับคนกำลังโสด แต่ล่าสุดสาวมินได้เผยภาพทำแฟนคลับตกตะลึงครั้งใหญ่กับภาพย้อนวันวานสมัยเป็นเด็กสาววัยรุ่น เป็นภาพบัตรนักเรียนของไฮสคูลที่อเมริกา ซึ่งเทียบเท่ากับม สี่ ของไทย ต้องบอกเลยว่าจะกี่สิบปีผ่านไปเวลาก็ทำอะไรเธอไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะสาวมินนั้นต้องบอกเลยว่าพัฒนาการความสวยเห็นมาตั้งแต่เด็กว่าไม่มียุคมืดเลย